สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำภาพสีให้กลายเป็นภาพลายเส้นสีดำกัน ก่อนอื่นเราก็มาเลือกภาพในแกลเลอรี่มาไดคัตก่อนนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วก็มาวาง แล้วก็ปรับให้เท่ากับหน้ากระดาษ ขยายขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาสร้างซ้ำแล้วก็มาปรับให้เป็นสีขาวดำก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาสร้างซ้ำอีกทีหนึ่ง ปรับตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาให้มาอยู่ที่แบ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับตรงนี้อีกทีหนึ่ง กราวสิ้นเบอร์ ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ปรับมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เสร็จแล้วเราก็มารวม layer กันตรงนี้ แล้วก็มาสร้างซ้ำอีกทีหนึ่ง มาปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มาอยู่บนสุดเลยตรงโคนนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพขาวดำแบบนี้เป็นลายเส้น นำไปสักลาย หรือไปลงสีก็ได้นะครับผม กดติดตามไว้นะครับผมจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ